สวัสดีครับ อยู่กับช่องฮาร์ทบีทลำเพลินชาแนลนะครับ มื้อนี้ อยู่บ้านบอสโจคือเก่าพี่น้อง นี่นะครับ มื้อนี้สิพาไป ติดตามชีวิตแม่บ้าน ว่ายามมื้อแลงเพิ่นเฮ็ด อิหยังสู่ หัวหน้ากินนะครับ ว่ามื้อนี้เพิ่นมีเมนูอิหยังที่มาเฮ็ดสู่หัวหน้ากินนะครับ นี่ แม่บ้าน แม่หวาน มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังกิน
จักบ่รู้คือกันตอนนี้
<laughs> ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปติดตามอยู่ในครัวครับพี่น้อง พี่น้ำหวานทำอะไรครับ ล้างถ้วยนะครับ ตอนนี้ครูเอกับลูกกอล์ฟไปซื้อของ ให้แนวกินอยู่พี่น้อง ซื้อมาสิได้หยังกินแลง ส้มบักม่วงพี่น้อง
อะไรมอสจะใส่
บักม่วงในตู้เย็น สิลองกินกับน้ำพริก
แค่หวาน
ปลาหวาน
ของสอดเด้อ
บ่
ทำไมนั่นฉันเอามาบ่หันเด้อ
ฮะ
บ่แม่นว่าปอกเปลือกแช่ในตู้เย็น
บ่แม่น
อย่าหาทำ
กิจวัตรประจำวันของแม่บ้านสาวสวย เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายตอนเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วพี่น้อง สิทุ่มหนึ่งแล้ว บรรยากาศนอกบ้าน บรรยากาศรอบบ้านนะครับ ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนานะครับ ซอกหาหยังล่ะนั่น
ไปเปลี่ยนถุงขยะ
นี่พี่น้อง เมนูแลงนี่ ต้มไก่นะครับ แมงวันหลายๆ ต้มไก่บ้านพี่น้อง เครื่องเฮาเตรียมมาแล้ว กำลังสิสับไก่พี่น้อง เดี๋ยวหาคนถ่ายให้ก่อน เฮ็ดหยังอะ สับไก่ ต้มไก่นะครับ
แจ็คโกนั่น
ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สับก็บ่เป็นนี่พี่น้อง แล้วก็สับจั่งใดเอาขาออกก่อนบ่
หืม
เอาขาออกก่อนแม่นบ่
เออ
หม้องใดยายจั่งซี้บ่
เลาะนั่นแหละเออ
นี่บ่
เลาะไปเลยเชิด
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เออเลาะไปเลยแล้วค่อยมาสับ
แมงวันก็หลายหลาย
มาลือวือวืน
โอ้ วุ่นแรง พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นถ่ายรายการแมวล่านำพี่น้อง ต้มไก่บ้าน ตำบักหุ่ง
อืม ซื้อแก้บ้านไม่ใส่
ตลาดโกสุม
มี เมนแตงโมนะ
เพิ่นปาบักแตงโมว่าหั้นนี่
อันนี้เรียก
ไก่ ไก่เฒ่า <laughs>
สมัยแต่กี้เขาเจ้าบอกว่าเด็กน้อยห้ามกินกึ๋น
ไม่ใช่ถือผู้เฒ่าตัว
บ่ถ้ากินกึ๋นมันหยาบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กินดอกก็หยาบคือเก่า
ยายมันจะเป็นบอจะกินเยอะมันจะเป็นบอ
อิหยัง
เป็นหยังอะ
ดู ตนเกี่ยวข้อง
เป็นหยัง
เป็นกระเทย
อันนี้คือล้างแล้วแม่นบ่
โดย รอเอาลงเลย
มาเบิ่ง
รู้ตนเจ้าของ เมื่อน้ำน้อง
ต้มไก่บ้าน
ใส่ใบมะขามใส่บ่สรุป
ใส่
ไปว่าใกล้บ้าน
ไก่อิหยังซั้น
ใกล้สู่เดี๋ยวล่ะ
เอ้า
บ้านมันได้เรียกยักษ์ใหญ่ไกล
มันสิบ่ได้ตีกันติบัดนี้
เสียใจใกล้ตลาดจ้ะ
มีหาก่อนจะมาตลาดมันจะมาตลาดหัวละใกล้เรา
ไก่เหล้า
บ่ได้เล่าจ้ะเพราะว่าเป็นนักข่าว
คุณแม่เล่าบ่
ใส่บ่ใบมะขาม
ใส่ คุณใส่ตอนท้าย
แล้วก็รายงานกัน
ใส่ถ่ายบ่ได้ใส่ถ่ายบ่ได้ มันสิบ่เข้าเครื่องไง มีล่ะ ไปเติมออนไลน์ แหกไปหอดบ้าน แล้วกูก็ได้เสียเงินสี่ย้ำอีกเกียรหนึ่ง
สิไปบักขะ
พี่หวานเปลี่ยนอันถุงดำให้นางเนี่ย
นั่นแน่
บ่เคยเจอ แม่บ้านสาวอยู่ในห้องครัวแบบ น่ารักน่ารัก ห้องครัวแบบแย่ๆ มีแต่พูดน้อยๆ
หัวข้าวเดียวด้วยแมงวันไทยเต็มเลย
มีว่าหลายหลายมื้อนี้
เอาไปกูกำลังจะเวอร์เวิร์นมากเลยนะ เยอะเลยนะ เอาถุงออกมาใส่
ว่าเข้ามาบื้อวืนใหม่ดู บื้อวืน
ใบประกูลเขาก็จำเป็นต้องใส่ก็ได้ดิ
อ้าว
อีเสือเขียวๆพี่ที่แต่เงาเสือเขียวๆมาว่าหันเด แค่ข้าอยู่ใกล้ๆ เขาไปบัวหลง มันแคบ
โอ้ยอีก
โย่
จับหลีกันแล้ว
ผู้ชายสอนสิ ไอทีวีซิมอีบีแต่ซิม
<laughs> เยี่ยหวานแล้วสิบเนาะ จะเสียนต้มไก่ เฮ็ดได้ชูรสประมาณ3ช้อนว่าหันข้าวอุกโลกลงไป
เอาเดี๋ยวชุดซี่ผ่านมาตะเวน
ฮะ
เดี๋ยวชุดซี่ผ่านมาออกงานตะเวน
สีผ่าตัวใด
ฮะ
อ๋อสาว
เออซาซี่ผ่านนะ
อย่าป่าเขาสิหัวไปลำสิ่งตัวนั้น
เปียด
ฮะ ซิมแล้วบ่
ว่าสมวะ
มะขามเปียกกันเด้
น้ำลงไปก็ต้อง ใส่เป็นปัดไปเลยแม่มะขามเปียกจังเลิศ
นี่ ไป <laughs> นี่เป็นสาวคุ้ม
ว่าในหนึ่งอยู่
อืมอย่างนี้นะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่ปันก็ได้เหรอเธอ
ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่ง
อ๋อ
โอ้ยมึงเอามากวนเฮาอยู่พี่น้องเฮาถ่ายกินคลิปอยู่ก็ได้ เพิ่นเหงาเพิ่น
แม่งยังนี่เขียวๆนี่ สอง
แมงไหม้หลายหลายเลย
ห้า
ติดทงหน้า ลมแบบแห้งพี่น้องตอนนี้บรรยากาศดีดีมันยังเวียนอ่อน
13ตัวนะฮะนะฮะ
อะไรอ่ะ
ตัวแรกอุ้ยอะไรก็13อยู่พี่
อ๋อแมงซ่าง
13 14 15 16 17 18ตัว เสียงมันเรียบร้อย
นี่ นี่
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่
กูเปิดเพลงนี้เหรอเนี่ยกับแม่ ของแม่ปอยินดีเป็นแฟนพี่ชายกูเปิด
ปวดเหี่ยวแล้วล่ะก็ขายเหี่ยวมาให้แล้วคนหลาย
สุกแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวสิมี อีกหนึ่งเมนู นอกจากแบบ บักหุ่ง ตำบักหุ่งถาดใหญ่ถาดยาก ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องฮาร์ทบีทลำเพลินด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ